เตรียมต่อสัญญา จีซูเผย BLACKPINK กำลังจะมีข่าวดีหลังทั่วโลกจับตามองทิศทางการต่อสัญญาของทั้ง 4 สาว ยังคงลุ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับทิศทางการต่อสัญญาของวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังอย่าง BLACKPINK โดยวันนี้วันที่ 8 สิงหาคม 66 ก็เป็นวันที่ทั้ง 4 สาวได้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 อย่างเป็นทางการ แถมยังเป็นปีที่พวกเธอหมดสัญญาศิลปินกับทางค่าย YG Entertainment อีกด้วย ซึ่งตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมา สาวสาว BLACKPINK ถือเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังที่มีอิทธิพลเป็นอย่างมากทำให้การตัดสินต่อสัญญาของพวกเธอในครั้งนี้ถูกจับตามองอย่างหนัก เพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อวงการธุรกิจบันเทิงทั่วโลก โดยเฉพาะการต่อสัญญาของสมาชิกชาวไทยอย่างสาวลิซ่าลลิสามโนบาล ที่ยังคงคาดเดาไม่ได้ว่าจะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหน โดยก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือออกมาหนาหู หลายคนวิเคราะห์ว่าเป็นไปได้สูงที่สาวลิซ่าจะไม่ต่อสัญญา เนื่องจากปัญหาการดูแลศิลปินต่างชาติในประเทศเกาหลีที่ไม่มีความเท่าเทียม แม้ว่าลิซ่าจะเป็นศิลปินที่ได้รับความนิยมทั่วโลก แต่ก็เป็นสมาชิกที่มีค่าตัวน้อยที่สุด เนื่องจากเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยนั่นเอง ซึ่งข่าวลือการไม่ต่อสัญญาของลิซ่าเหล่านี้ ก็ส่งผลกระทบทำให้หุ้นของค่าย YG Entertainment ติดตัวแดงอยู่หลายวันกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่ายังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากค่าย YG Entertainment สำหรับการต่อสัญญาของสาวๆ แต่ล่าสุดท่ามกลางกระแสข่าวต่างๆทั้งสี่สาวได้ออกมาโพสต์ภาพความทรงจำพร้อมข้อความซึ้ง ฉลองครบรอบ 7 ปี BLACKPINK ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว นอกจากนี้ทางด้านพี่ใหญ่อย่างจีซูก็ได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมบอกเรื่องที่ทำให้เหล่าบลิงชื่อแฟนคลับใจชื้นว่าฉันบอกให้ทุกคนตั้งตารอไม่ใช่ให้เศร้ากันค่ะ จุลภาคจะเศร้ากันทำไมคะทุกคนควรตื่นเต้นแทนค่ะอย่าเศร้าเลย จุลภาคครบรอบ 7 ปีมีข่าวดีแต่ยังเป็นความลับอยู่ค่ะ ฉันตื่นเต้นกับครบรอบ 8 ปีในปีหน้ามากกว่าค่ะ งานนี้ทำเอาเหล่าบลิงนั่งไม่ติดกันเลยทีเดียว เรามารอลุ้นกันดีกว่าว่าข่าวดีที่จีซูบอกนั้นจะเป็นอะไรกันแน่จะใช่การต่อสัญญาครบทุกคนอย่างที่แฟนๆคาดหวังหรือไม่